พลพรรคนักปรุง plus
วูปปี้พายนะครับจะเป็นคุกกี้แซนด์วิชซึ่งตัวคุกกี้เนี่ยจะมีลักษณะกึ่งเนื้อเค้กนะครับซึ่งตัวคุกกี้เนี่ยจะมีสีดำเข้มไส้ปกติจะเป็นมัชเมลโล่แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นไส้ช็อกโกแลตนะครับและสำหรับส่วนประกอบนะครับที่ให้รสชาติของช็อกโกแลตเข้มข้นและแน่นอนสีสันด้วยนะครับผงโกโก้ตราทิวลิปสีดำเข้มนะครับทิวลิปจะมีผงโกโก้ทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับสีมาตรฐานสีเข้มแล้วก็ดำเข้มดำเข้มตัวนี้นะครับก็จะให้สีที่ดำเข้มจริงๆในขณะเดียวกันรสชาติก็เข้มข้นด้วยครับผงโกโก้ตัวนี้ผลิตจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกานะครับวันนี้พลตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับของแห้งก็จะมีแป้งสาลีมีเกลือมีเบกกิ้งโซดาเดี๋ยวเราจะร่อนเขาเตรียมไว้ก่อนเลยครับ เรามีนมสดและกรีกโยเกิร์ตเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลาคนให้เข้ากันแล้วพักไว้ครับ คนให้น้ำตาลละลายดีใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปครึ่งหนึ่งครับคนให้เข้ากัน ใส่ส่วนประกอบของนมโยเกิร์ตและวานิลาตามลงไปครับ ใส่ส่วนประกอบของแป้งที่เหลือ เตรียมส่วนประกอบของถุงบีบนะครับใช้หัวบีบวงกลมนะครับขนาด8 มิลลิเมตรครับ บีบส่วนผสมลงบนถาดนะครับ คุกกี้พายยังร้อนอยู่เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงนิดหนึ่งนะครับก่อนเอามาพักบนตะแกรงครับและหลังจากที่เย็นสนิทนะครับก่อนที่เราจะไปทำตัวไส้เนี่ยเราจะตกแต่งฝาข้างหนึ่งของเจ้าตัวคุกกี้พายนะครับให้น่ารักน่ารักเพื่อต้อนรับวันฮาโลวีนครับ ส่วนฝาของเราเนี่ยแต่งหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้กันไส้ของพลในวันนี้นะครับพลใช้ Embassy ช็อกโกแลตครับเป็น Couverture 65% นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในชามผสมแบบนี้นะครับพร้อมกับวิปครีมแล้วก็นำไปตั้งบนหม้อน้ำร้อนให้เขาค่อยๆละลายดีครับพอละลายเสร็จแล้วนำออกมาใส่เนยเพิ่มครับคนให้เนยละลายดีครับเราจะทำให้เขาเย็นลงเล็กน้อยนะครับ โดยการนำวางบนชามน้ำแข็งครับ